สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด ช่องสะงำนะครับผมอยู่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ตัวนี้ก็ส่วนมากจะเป็นเหมือนว่าเป็นตลาดสดนะครับมีของสดมีทั้งปลาช่อนใหญ่มีทั้งกุ้งมีทั้งเห็ดเผาะนะครับเยอะมากนะครับที่นี่ น่าจะเป็นของหาง่ายเลยนะครับ
อันนี้จากไทยไปหรือจากเขมรมา
ที่เราเห็นวางอยู่ตรงนี้คือเห็ดเผาะนะครับผมเยอะมากนะครับ บ้านเราคงหาไม่ได้ขนาดนี้นะครับ
ทางอยู่ไกลวันนี้คือ
อืม
มารับประทาน
ใส่เยอะ
คำที่เขาร่ำลือกันไหม
ๆเอออยู่ที่ไหนกันน่ะร้านดาวเรือง
อยู่ที่ ช่องสะงำครับ ช่องสะงำอยู่ตรงไหนอยู่ก่อนถึงขึ้นทางช่องสะงำครับตรงนี้ก็คือ ห้าสิบบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้กุ้งหกตัว
ได้กุ้งหกตัว
อืม
ไม่คิดจะปรุงเลยเหรอเขาไม่มีเครื่องปรุงให้
ดูถูกคนขาย
ดูถูกคนขาย
ใช่
ถ้าเราปรุง
ใช่กินแบบญี่ปุ่น
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุง
ญี่ปุ่นนี่
พี่
มีวาซาบิอย่างเดียวมันไม่มีน้ำตาลไม่มี
ถ้าพี่จะถ้าพี่จะมัวถ่ายผมจะบอกไว้ให้
พี่จะโดนขโมยกุ้งเราก็ต้องเอาการของเรามาห่างๆไว้ตรงนี้ไปก่อน
อืม
อืม
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สรรเสริญเยินยอเขานะแต่เขาทำอร่อยจริง
อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยจริง
ดูเส้นโอ้โหเส้นเหนียวนุ่ม เนี่ยพริกติดปงติดปากก็น่ากินนะโอ้โห